สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ จะนำพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรก และรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หา สุภโรแห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือพระเทพมงคลวชิรมุนี ก่อนอื่นนะครับทางช่องของเรานะครับ โดยผมนะครับขอ นอบน้อมแด่บารมีหลวงปู่หา และขอแสดงความอาลัยนะครับ แด่การเข้าสู่นิพพานของหลวงปู่หาสุภโรนะครับ เนื่องจากท่านได้ถึงแก่การมรณภาพนะครับสิริอายุรวม เก้าสิบเก้า ปีนะครับ นะครับ ก็ขอให้หลวงปู่สู่แดนพระนิพพานนะครับ เหลือไว้เพียง คุณงามความดี หลักธรรมคำสอน และวัตถุมงคลที่ทิ้งไว้ให้ลูกหลานให้ศิษยานุศิษย์นะครับ เก็บไว้เป็นที่พึงระลึก และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้พึงระลึกทำความดีนะครับ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในการประกอบสัมมาอาชีพ เพื่อความไม่เคอะเขิน เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ลูกศิษย์นะครับ ผมขอแสดงความอาลัยนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าด้านหน้านี้จะเป็นอ่าถือได้ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ รุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงธูปทาทองหมายเลขสามนะครับ ถือได้ว่านะครับสวยงามอยู่แล้วนะครับ ผงธูปทาทองหมายเลขสามนะครับหลวงปู่หาสุภโรนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสามนะครับ นะครับ หากชอบนะครับ หมายเลขสาม นะครับ องค์นี้เปิดที่หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ผมอ่าโพสต์ไว้ในอ่า ในภาพนิ่งของทางช่อง YouTube อยู่นะครับ ฝังพลอยเสกด้วยนะครับ ทาทองฝังพลอยเสกนะครับ สวยงามมากครับ พุทธศิลป์สวยงามเป็นรุ่นสุดท้ายที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ และโดยพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกก็ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก นะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยก็ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลที่อยู่ในมือของผมนี้ด้วย นะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ น่าสะสมแล้วก็เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงาม หมายเลขสวยนะครับ หมายเลขสามนะครับเอาดูง่ายๆเลยนะครับพี่ๆดูง่ายๆเลยนะครับนะครับนะครับ แล้วก็ยันนี้ก็เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่บารมีสิบทิศนะครับ ที่ท่านมักจะเขียนจานให้แก่ผู้ที่บูชานะครับ นี่คือยันประจำตัวของท่านนะครับ ดูอย่างเร็วๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ พระดูง่าย พระแท้พระสวยนะครับอ่าหอหีบนี่แทนคำว่าหานะครับอ่าคือชื่อของท่าน สุภโรแปลว่าผู้เลี้ยงง่าย นี่คือฉายาของท่านนะครับ ฝังพลอยเสกก็จะเป็นกุศโลบายนะครับ เป็นกุศโลบายที่ทำอะไรก็มีเพชรมีพลอยนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ดูครับหนามากครับพระสวยจริงๆหมายเลขสามด้วยนะครับผมย้ำนะครับนี่ครับ สักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นภาษาพระเนี่ยก็จะบอกว่าหากันให้ควักนะครับ <laughs> จริงๆนะครับสวยจริงๆเลยนะครับสวยแบบต้องบอกว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานนะครับต้องบอกว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานเลยก็ว่าได้ต้องเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานนะครับสวยงามครับดูครับนี่นะครับ สวยงามจริงๆครับนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ต้อมอย่างวัดท่าสะแบกก็ร่วมปลุกเสกพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยก็ร่วมปลุกเสกนะครับและหลวงปู่หาสุภโรก็อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผมเชื่อได้ว่ามีพุทธคุณเข้มขลังครอบจักรถ้าภาษาพระนะครับภาษาวัตถุมงคลเนี่ยก็จะบอกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ชื่องามนามมงคลนะครับปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับจัมโบ้ก็คือใหญ่ใช่ไหมครับอ่าปลดหนี้รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับปลดหนี้รุ่นแรกนะครับนะครับสวยงามมากนะครับดูครับนะครับ ดูครับพี่ๆนะครับ เอาละครับวันนี้เราพบกันสั้นๆง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าพระที่สวยจริงๆนะครับผมสุดที่จะบรรยายนะ <laughs> โอ้ทำพระได้สวยงามมากแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่จริงๆนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่จริงๆนะครับผมก็นะครับอยากจะขอเชิญชวนให้มาสะสมกันนะครับท่านอายุถึงเก้าสิบเก้าปีเป็นพระที่มีอภิญญาญาณมีญาณวิเศษจริงๆที่เราอยู่ในยุคเราจริงๆนะครับที่ท่านสามารถมองใช้ญาณมองย้อนกลับไปหกสิบห้าล้านปีที่แล้วนะครับเห็นไดโนเสาร์ ผู้เวียงโกซอรัสซิรินทอนเน่ กินต้นอ่ากินใบไม้กินน้ำแล้วก็ตาย กินใบไม้กินน้ำแล้วก็ตายนอนทับกันตายนะครับนะแต่พอขุดมาจริงๆก็เจอฟอสซิลว่าไดโนเสาร์มันนอนตายทับกันดูสิครับดูท่านเห็นได้ยังไงท่านย้อนเวลากลับไปได้ยังไงนะครับอันนี้ผมไม่ได้อวดอุตรินะครับย้ำนะครับผมไม่ได้พูดเพื่ออวดอุตริ นะครับแต่ว่าท่านเทศไว้ในมีเทปใน YouTube ก็ย้อนกลับไปดูได้ท่านเทศไว้นะครับเมื่อราวปีน่าจะปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่านะครับที่วัดปทุมวนาลัยที่กรุงเทพแต่จะมีเทปใน YouTube อยู่ย้อนกลับไปฟังได้นะครับท่านมีญาณวิเศษจริงๆเป็นพระที่อยู่ในยุคเรานะครับอยู่ในยุคของพุทธศาสนิกชนจริงๆและท่านเพิ่งมรณภาพไปนะครับ อ่าปัจจุบันนี้ก็สามารถเข้าไปกราบสรีระสังขารของท่านได้นะครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่วัดป่าสักวันภูกุ้มข้าวนะครับนะครับพี่ๆนะครับ โอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่หมายเลขสามนะครับองค์นี้นะครับหมายเลขสามย้ำนะครับหมายเลขสามคัดสรรกันมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ โอเคครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ขอให้บารมีของหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ